สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับลุงหน่องวิศวกรนอกเวลาอีกครั้งครับทุกคนกับช่องโกโก้จันของเรา วันนี้ลุงหน่องอยู่ที่กอไผ่ของลุงหน่องครับที่เพิ่งถูกตัดไปขายครับทุกคนดูสิครับ มันโล่งขึ้นเยอะเลยใช่ไหมครับหน่องจะมาบอกเล่าประสบการณ์การขายไผ่เป็นครั้งแรกของลุงหน่องครับทุกคนนี่ข้างหน้าลุงหน่องนะครับ เป็นกอไผ่ซางหม่นของลุงหน่องนะครับเมื่อคืนลมแรงมากเลย มันโค่นลงมาแล้วทุกคนนี่เพิ่งตัดปลายมันมา มันโค่นจะใส่บ้านอยู่แล้วนะครับ เหตุผลที่หน่องต้อง แต่งกอไผ่ กอพวกนี้นะครับ เนื่องจากว่าลมแรงมากๆเลยทุกคน แล้วมันมีโอกาสโค่นใส่บ้านเราได้นะ ปีก่อนนู้นมันก็โค่นใส่บ้านของเรา เราก็เลยต้องแต่งกอไผ่นะครับ กอไผ่แล้วก็มีเยอะนะทุกคนลำก็เยอะไม่ได้ใช้อะไรมากมาย แต่งมาก็มากองไว้อย่างนี้ สุดท้ายก็ใช้ประโยชน์ไม่หมดก็ต้อง เผาทิ้งครับ เสียเวลาเราก็เลยต้องขายให้ได้ครับ ปีนี้ภารกิจการขายลำไผ่จึงต้องเกิดขึ้นให้ได้ครับ ปีนี้ก่อนอื่นนะครับลุงหน่องต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับไผ่ของลุงหน่องเองก่อนนะครับเพื่อนๆก็เหมือนกันนะทุกคน ถ้าเราปลูกอะไรไปแล้วเราจะไปขายเราต้องเข้าใจสินค้าเราก่อนเนาะ ไผ่ซางหม่นเป็นไผ่ที่เราเป็นลำที่ตรงมากแล้วก็เนื้อไม้แข็งมากๆเนาะที่ปลายของเขานี่ตามที่เราปลูกมาเราจะรู้ว่าเอาไปทำตะเกียบก็ได้นะ แล้วก็ที่แน่ๆคือมันตรงแล้วก็ค่อนข้างแข็งแรง เอาไปเป็นไม้ค้ำผลไม้ได้แน่นอนนะ แล้วก็ในเขตจังหวัดของหนองอยู่นี่เป็นปลูกทุเรียนลำไยนะหนองก็เริ่มไปหาลูกค้าเลย นะครับ เคยเข้าไปดูในสวนทุเรียนแล้วก็ถามความต้องการของเจ้าของสวนทุเรียนนะครับ ว่าเอาลำไผ่ลุงหน่องแบบนี้ไหมทุกคนตอบว่าเอาครับ แต่ว่าต้องตัดไปให้เขาครับทุกคนช้อยข้อนี้ก็เลยตัดออกไปครับทุกคน แนวทางที่2ที่ลุงหน่องดูก็คือลุงหน่องเข้าไป search หาในอินเทอร์เน็ตนะทุกคนว่าใครซื้อลำไผ่เราบ้างนะ ก็ปรากฏว่ามันก็ไม่มีคนรับซื้อโพสต์เลยนะ มันมีแต่คนขายอะทุกคนอยู่ในอินเทอร์เน็ต ก็เลยโทรไปถามครับ ส่วนใหญ่อยู่ไกลนะทุกคน อยู่ไกลจากที่ลุงหน่องอยู่ มันก็เขาก็จะไม่สะดวกในการเข้ามาตัดนะทุกคน ก็เลย choice ข้อนี้ก็เลยทำไม่ได้นะทุกคนนี่ทำไม่ได้ ก็เลยหันไปดูว่า เฮ้ยแล้วแถวนี้มันมีคนมาขายไม้ไผ่แถวนี้ไหมอยากได้คนขายไม้ไผ่ที่มีสวนไผ่ จริงๆแล้วก็ตัวสวนอยู่ห่างจากที่นี่ไปไม่เยอะมาก ระหว่างนั้นเราก็ยังมีเวลาครับทุกคนเราก็ ขับรถไปก็มองป้ายมองอะไรไปว่ามีใครขายไผ่ไหมเนาะก็ไปเจอที่ท่าใหม่นะอยู่อันนึงเขาตัดแล้วก็มาวางไว้ก็เข้าไปถามครับทุกคนเขาก็บอกว่าเขา เป็นหน้าร้านเฉยๆครับไม่ได้มีสวนไผ่นะทุกคนมีสวนไผ่จากที่อื่นมาตัดแล้วก็เอามาวางไว้ที่หน้าร้านให้ของเขา อันนี้ก็เลยไม่ตรงสเปคนะทุกคนก็เลยไม่ได้นะ ต่อไปมันเป็นเจ้าที่เราตัดวันที่เราตัดของเรานี้ก็เป็นเจ้าประเภทที่มาติดป้ายใกล้ๆสวนเราพอดีเลยน้องขับรถมาเห็น ก็เลยถ่ายรูปเก็บไว้แล้วโทรไปถาม ปรากฏว่าตรงสเปคครับทุกคน นั่นก็คือว่า มีสวนไผ่ของตัวเองนะลูกค้าอยู่ที่อำเภอเดียวกับลุงหน่องแต่สวนอยู่อีกอำเภอหนึ่งไกลออกไป นะครับเขาก็ตรงสเปคกับเราเลยเขาก็เลยตัดสินใจเข้ามาตัดไผ่ของเราครับทุกคน
นี่ครับโอ้ตัดแป๊บเดียวมาขนาดนี้ ข้อดีก็คือเราให้คนที่เขามีประสบการณ์ที่เป็นคนซื้อไม้ไผ่แล้วก็เป็นคนงานที่ทำ สวนไผ่ด้วยอันนี้มันจะทำให้สวนไผ่เราโล่งแล้วก็เขาสามารถ แต่งกอเป็นด้วยครับทุกคนเขาจะไม่ได้แบบ ตัดลวดหมดเลยนะเขาจะเหลือลำแม่ไว้บ้างเพื่อเลี้ยงกอให้ลำลูกมันโตได้แล้วก็มีหน่อเยอะขึ้นในปีต่อไปได้นะนี่คือข้อดีนะทุกคนอันนี้ลุงหน่องก็ได้ความรู้ ใหม่นะจากคนที่เขามาตัดเนี่ยนะครับก็เรียนรู้จากเขาเนาะถามคนงานที่เขามีประสบการณ์นะเพราะว่าคนตัด อันเนี้ยเขาดูแลสวนไผ่จำนวนมากเลยนะเป็น300ไร่เลยนะทุกคน ใหญ่มาก นะครับถ้าเกิดใครสนใจติดต่อมาผมติดต่อเขาให้อีกทีนึงถ้าอยากได้ต้นพันธุ์จากเขานะผมว่าไม่มีหรอกนะครับนี่เราก็จะตัดนะครับเขาก็จะบอกว่าแยกออกเป็น3ส่วนเนาะ ทุกคนก็คือ ของสวนลุงหน่องมันมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือมันอยู่ติดริมถนนเนาะแล้วมันจะถูกการไฟฟ้าเนี่ยเขาสับ ยอด อย่างเงี้ยเยอะมากเลย ซึ่งมันเป็นไม้ที่ใหญ่นะแต่มันถูกสับยอดมันก็เลยสั้นนะทุกคนอันเนี้ยเป็นไม้ใหญ่แต่สั้น ก็สามารถออกสู่ตลาดได้ เป็นไม้ค้ำลำไย ทุเรียนเล็กเนี่ยได้ครับทุกคนก็จะเป็นขายอีกราคานึงเป็นราคาที่ไม่สูงมากนะเราจะไม่ได้บอกราคาเพราะว่า ของลุงหน่องคือไม่ได้เน้นเรื่องราคานะเพราะว่ามันเราต้องแต่งอยู่แล้วว่ามันจะโค่นนะครับ ส่วนไม้เกรดลงมาเนี่ยเป็นไม้เกรดที่ลำ ยาวนะยาวแต่ว่ามีขนาดลำเล็กเนาะ แล้วก็ยาวไม่ถึง8เมตรเนาะเป็นเกรด เรียกว่าอะไรเกรด B หรือเกรดที่ตกเกรดนั่นแหละนะแต่ว่าซื้อนะครับมันสามารถเอาไปค้ำลำไยได้นะแล้วก็ทุเรียนเล็กได้เหมือนกันฉะนั้นไอ้2กองเนี้ยถ้าตีเป็นกันเป็นพวกตกเกรดนั่นแหละแต่ใช้ได้ก็ซื้อในราคาที่ไม่สูงนะทุกคน ส่วนไม้ที่เราขายกันในตลาดจริงๆนะเป็นเบอร์หนึ่งของการค้ำนะทุกคนค้ำผลไม้นะ ก็คือไม้ที่มีความยาวมากกว่า8เมตรขึ้นไปนี่แหละ คือทีนี้เขามองหากันอยู่เนาะ8เมตร10เมตร12เมตร14เมตรอะไรก็แล้วแต่นั่นคือสิ่งที่ทางคนขายเนี่ยเขาหา อยู่นะทุกคนในสวนลุงหน่องยังไม่ได้เยอะมากนะเพราะว่าด้วยความที่หนึ่งเราตัดไปแล้วรอบนึงเนาะปีที่แล้วเราไปกองทิ้งเต็มเลยนะเสียดายเนาะการอย่างว่าแหละคนเรามันต้องโง่ก่อนนะถึงจะฉลาดนะทุกคนก็ <coughs> เดี๋ยวมาดูกันเนาะเขาตัดน่าจะประมาณ1วันก็จะเสร็จทั้งหมดเนาะ เขาก็ขายเป็นลำนะนับว่ากี่ลำแล้วคิดเป็นเงินไปเนาะ ปีนี้ก็จะถือเป็นปีแรกที่เราขายเป็นนะ เราก็ต้องฝึกขายเนาะแล้วก็ติดต่อไปกับ เรียกอะไรนะ เราเจอสื่อตรงไหนแล้วก็ใช้ประโยชน์นะสิ่งที่เราเห็นแล้วก็เชื่อมโยงเพื่อแปลง สิ่งที่เรามีเป็นเงินเป็นทองเนาะทำเกษตร เนาะปลูกได้ก็ต้องขายเป็นนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่นะใน EP ต่อไปนะ ก็คืออันนี้เดี๋ยวเขาให้เราตัดต่อไปเรื่อยๆเนาะแล้วขาย ได้ขายแล้วครับทุกคนดีใจกับน้องด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปครับทุกคน